จ้าผานกเค้าบ้านเฮาสวัสดีจ้า มาถ่ายเบิงอัปเดตให้เบิงบักสีดาเนาะจ้า ฝรั่งกิมจูเนาะจ้า อันนี้ก็เป็นพันธุ์ดีที่ว่าเฮาตอนมาปลูกเอง ไอ้ในสวนเฮามันเป็นดินที่เสื่อมสภาพพี่น้อง ฝรั่งของเฮาก็เจริญเติบโตได้ช้าแน่เนาะจ้า เนื่องจากขาดธาตุอาหาร แต่ว่าเฮาก็พยายามคุมดิน แล้วก็หาปุ๋ยชีวภาพอิหยังมาใส่เนาะจ้า พวกปุ๋ยขี้หมู แล้วก็พวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบนี้แหมจ้า ก็เริ่มได้ห่อแน่แล้วจ้า แต่ว่าก็เริ่มแตกยอดแล้ว เพราะว่าเฮาหดน้ำเอาเนาะจ้า ระบบน้ำบ่ทันได้มีพี่น้อง เอ้ยอย่ามาทำของแม่ ระบบน้ำบ่ทันได้มี แต่ว่าเฮาก็ตักหดเอา พวกต้นกล้วยอิหยังก็เจริญเติบโตได้บ่ค่อยดีปานใด แต่ว่าเฮาก็ เพียรเอาเนาะจ้า แบบว่าขยันตักมาหดแล้วก็บำรุงเอา อันนี้ก็สิลูกใหญ่แล้วพี่น้อง ห่อได้แล้วนะจ้า ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งจากการเจริญเติบโตก็คือช้ากว่า ช้ากว่าไอ้ฝรั่งกิมจูสวนอื่นเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะก็สิเริ่มติดลูกให้แล้ว ก็เอาปุ๋ยหมักจากเศษอาหารมาใส่พี่น้อง แล้วก็ขี้หมูเนาะจ้า นี่ก็สิเริ่มเป็นหน่วยให้เห็นแล้ว เริ่มห่อแล้วจ้ะพี่น้อง ดินเสื่อมสภาพมันสิเป็นดินทรายแบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง นี่ ดินทรายแบบนี้เลย ขาดธาตุอาหารอย่างหนักเลย แต่ว่าผานกเค้าบ้านเฮาก็สิมาปรุงดินในหลุมก่อนเนาะจ้ะ ก่อนที่สิลงปลูก กำลังงามพี่น้อง ได้กินแล้ว อันนี้เป็นรุ่นที่สองแล้วจ้า แต่รอบนี้น่ะ งามกว่ารอบที่แล้ว เพราะว่าดินมันเริ่มดีขึ้นแล้วนะจ้า เนี่ยจ้า ดินช่วงนี้สิเป็นดินที่เสื่อม เสื่อมหนัก สังเกตได้จากต้นฝรั่ง ต้นฝรั่งสิน้อยกว่า เพราะว่าปลูกพร้อมกันนะจ้ะ ฝั่งนู้นสิต้นใหญ่กว่า แล้วก็ต้นกล้วย สังเกตได้เลยนะจ้ะ สิน้อยกว่าต้นอื่น นี่ เพราะว่าดินเสื่อมแฮงแล้วก็ผานกเค้าบ้านเฮากำลังบำรุงดินเอาอยู่ กำลังแตกแล้วจ้ะ แล้วก็ช่วงหน้าแล้งก็สิมีความแบบดินน้ำแห้งเร็วนะจ้ะ นี่จ้ะเบิ่ง เพิ่งสิเริ่มแตกยอด เพราะว่าเฮา เฮาหดน้ำแล้วเฮาก็ใส่ปุ๋ยเนาะจ้ะ ใส่ปุ๋ยขี้หมู อ้อย อ้อยคั้นน้ำนี่ บำรุงอย่างคักเลยเด้อพี่น้อง แบบว่าใส่ใจแฮง ก็คือสิเป็นปุ๋ยหมักแล้วก็โดโลไมต์ แล้วก็ ขี้หมูเนาะจ้า แต่อีกฟากหนึ่ง เพิ่นสิไถแล้วก็ปลูกอ้อยพันธุ์ปกติเนาะจ้า ก็คือเพิ่นบ่ได้มาดูแลอิหยังมากมาย แต่ว่าต้นใหญ่กว่าของเราหลาย เนื่องจากว่าดินเรามัน มันขาดธาตุอาหารหนักหนักเนาะจ้า แต่ก็ค่อยๆปรับปรุงไปพี่น้อง เกษตรอินทรีย์ก็คือ มันต้องค่อยเป็นค่อยไป ถ้าสิให้คือเคมีก็บ่ได้ เคมีนี่ใส่ปั๊บงามปั๊บเลยเด้อจ้า แต่ผานกเค้าบ้านเราก็เลือกที่สิแบบว่า เป็นไอ้ อินทรีย์มากกว่าเนาะจ้า ก็คือเราสิปลอดสารกันแล้วเราเราบ่เอาเคมีเข้ามาในสวนเนาะ กล้วยจ้ะพี่น้อง ปกติกล้วยหน้าแล้งสิบ่งาม แต่ช่วงช่วงนี้กำลังแตกยอดแล้วผานกเค้าบ้านเรากำลังแบบว่าเพียรเอาอยู่ เพียรก็คือว่าขยันดูแลเนาะจ้า เนี่ยจ้ะ ปกติกล้วยหน้าแล้งเพิ่นสิตายพายแล้วก็แบบว่า เหี่ยวยุบไปแล้วเด้อจ้ะ อันนี้คือเราแบบว่า ดูแลเอา เริ่มได้ผลผลิตก็เริ่มมีกำลังใจพี่น้องเริ่มแตกหน่อมาแล้วนะ กล้วยก็เริ่มแตกหน่อให้ละ แต่หม้องใดที่ดินเพิ่นสภาพดีเพิ่นก็สิต้นใหญ่พี่น้อง เนี่ยจ้ะ สิมีหน่อให้เห็นเนาะ ช่วงนี้ดินดี มะละกอ แขกนวลดำเนินพี่น้อง ก็ได้กินหลายหน่วยแล้ว อันนี้ก็ ลูกใหญ่เนาะจ้ะ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเบิ่งพี่น้อง สังเกตจากขวดเปล่าที่มันนี่เนาะ อันนี้ฝรั่งไส้แดงหงเปาสือ ก็ได้ห่อได้กินไปแล้วรุ่นนึงพี่น้อง นี่มะม่วง น้ำดอกไม้สีทอง ดอกแล้วจ้า ก็ลงมือทำคือคำตอบที่ดีที่สุดพี่น้อง ถ้าว่าเราเฮ็ดช้าเราก็ได้ช้าเนาะจ้ะ อันนี้คือ ถึงเราเฮ็ดแล้วมันได้ผลผลิตบ่เต็มที่เราก็แบบว่าพยายามปรับปรุงแก้ไขเนาะจ้ะ นี่จ้ะ นี่ข่า ข่าเหลืองพอได้ขุดใส่แกงใส่หยังบ้านเราเนาะพี่น้องเนาะ ดีกว่าบ่มีเลยจ้า อิหยังที่เราพอเฮ็ดได้เราก็เฮ็ด ค่อยปรับปรุงพัฒนาไป มะเขือพวง ใส่น้ำพริกกะปิพี่น้อง เฮ็ดน้ำพริกกะปิเรื่อยจ้า พาพี่น้องมาชมสวน อันนี้เป็นมะนาวไร้เมล็ดจ้ะพี่น้องเพิ่งเอามาลง ติดละ นี่จ้า ก่อใดที่เพิ่นสมบูรณ์เพิ่นก็ใหญ่แล้วก็เป็นหน่อแล้วจ้า นี่ นี่สองกอนี่สมบูรณ์มาก จ้า ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงซอย ซอยได้หลายคักพี่น้อง ถ้าตรงไหนดินเสื่อมสภาพก็คือจะบ่ค่อยผลผลิตบ่ค่อยโอเคเท่าใด อันนี้คือเราปรุงดินก่อนพี่น้อง เนี่ย ถ้าเราปรุงดินในหลุมก่อน ถ้าเราบ่ปรุงดินมันก็สิออกมาประมาณนี้พี่น้อง ประมาณนี้เนาะจ้า คอยพัฒนาไปเอา นี่พี่น้อง อันนี้คือปรุงดินเนาะ อันนี้ เห็นได้ชัดได้จ้าพี่น้อง จ้า คลิปนี้ผานกเค้าบ้านเฮาก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า ถ้าถูกใจจังใดก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผานกเค้าบ้านเฮานี่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า